สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกมของ จี ที เอ นะครับ เป็น จี ที เอ โหมดซอมบี้ห่างหายกันไปประมาณ สองสาม วันก็เพราะว่าผม แอบไปเอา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 ความจริงไหมคือผมแอบไปเล่น FiveM มาเว้ย จี ที เอ FiveM อ่ะเออ <laughs> พอดีติดไงช่วงเนี้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูอยู่นะครับผมโอเคเพราะว่าที่ไปแอบเล่นมาเนี่ยไม่ได้ไปแอบเล่นแบบจริงจังนะ ก็คือเฮ้ย ก็คือจะไปอัดคลิปให้ทุกคนดูอยู่แต่ว่าผมขอหัดเล่นก่อนไงก็คือได้ไปหัดเล่นมาแล้วนะเดี๋ยวก็ ไม่นานเดี๋ยวก็ได้ดูแล้วแหละอีกแป๊บนึงเดี๋ยวขอให้ชินกับ ใน roleplay ก่อนนะครับ FiveM เป็น จี ที เอ แนว roleplay นะครับเซิร์ฟไทยเซิร์ฟของเลซี่พาวต้องสอบ whitelist เข้านะครับผมโอเค แต่ว่า แต่ว่าผมก็ไม่ได้อันนั้นหรอกผมให้น้องทำให้ โอเคนะ ทำอะไรเนี่ยอ๋อ เราเรา part ที่แล้วเราทิ้งตรงเกาะใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาอาหารก่อนนะเพราะว่าตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครที่แล้วเอ่อ ติดเกาะออกไม่ได้โดนซอมบี้บุกตายอืมสร้างขึ้นเองเลยโคตรเท่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไปซื้อของก่อนนะ รถคันนี้ได้มาจากไหนข้างทางครับผมดูดิ รถได้มาจากข้างทางนะครับ โอ้ย รถกันซอมบี้ด้วยดูดิเห็นไหม เย้รถกันซอมบี้อ่ะโคตรเอาอ่ะเอ้า โจรไล่ตามมาเหรอเนี่ย แต่ว่าปืนอ่ะจาก save ที่แล้วนะครับผมเนี่ยปืนมาจาก save ที่แล้วหมดเลยนะเนี่ยเห็นปะ แต่ว่าแม็กหกพันเนี่ยอันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะ ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย เก็บของก่อนเก็บของก่อนโอ้ย เออ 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 เอออ้าวอันเดียวได้อันเดียวอะไรวะเนี่ย เอ้าไม่ได้อีกเอ้ามึง เออ เฮ้ยมีคนมา อุ้ยมีคนมายิง เอ้า กูขอเก็บก่อนได้ไหมล่ะเออ เอ้าเก็บไม่ได้ทำไมอ่ะ มีโจรมาเหรอไหนโจร อ๋อโจรขับรถตำรวจเหรอ อุ้ยเหี้ยละ เหี้ยละเดี๋ยวรีบเก็บก่อนรีบเก็บก่อนรีบเก็บก่อน เดี๋ยวทุกคนแบบกูขอแบบอัดอันนั้นหน่อยนะ ขออัดแบบคลิปปกก่อนนะนี่เนี่ยจะวิ่งไปต่อยผีเนี่ยแหละ อัดก่อนอัดก่อนอัดก่อนคนต่อยผีอ่ะ อี พี สี่สิบแปด คนต่อยผี อี พี สี่สิบแปด เฮ้ยชิบหายอีเหี้ย ใครยิงวะ แตกนะครับผมโอเคมีคนมามีคนมาแต่ว่าเราจะใช้แค่สองปืนเราจะใช้ปืนพกกับ ปืนพกอย่างเดียวดีกว่าผมว่า อะไร แม่งใครร้อง แม่งใครร้องแม่งใครร้องไอ้แก่อย่าร้องดีใจคอไม่ดี อย่าร้องใจคอไม่ดีเพื่อนเก็บของก่อนนะฮะเก็บของก่อนนะ เลแมสคุยอะไรเลแมส ไปแอบไปเล่น FiveM มาขอโทษด้วยนะครับก็ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับ ชื่อว่ากองทัพ ชื่อใน roleplay ของผมชื่อกองทัพ กองทัพกองทัพ กองทัพนักต่อย กระบาละ หนีตำรวจยังหนีไม่เป็นเลยเล่นยากจริงๆนะ roleplay อะมันไม่ได้ยากหรอกเว้ยมันเหมือนชีวิตจริงอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โอ้อ้าช่วยด้วยมาแล้ว เราเรียกผีมาฟาร์มนะครับผมทุกคนเราไม่ได้เก็บของสุ่มสี่สุ่มห้านะเว้ยเราเรียกผีมาฟาร์มนะเว้ยเนี่ย แต่ว่าโจรมาโจรมา โจรเอ้าโจรเป็นตำรวจเหรอ เอ้าทำไมได้อะอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอโจรเป็นตำรวจก็ได้เหรอ ลืมไป โทษ อืมโดนกูไอ้ห่า หลายรอบแล้วนะมึงอะ มึงหลายรอบแล้วนะเก็บของก่อนนะเดี๋ยว ไม่มีที่สร้างบ้านนะเว้ยเดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านนะ เลแมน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 เคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวมันยังไม่กลางคืนไงซอมบี้ฟาสมันยังไม่ออกมานะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะหาแบบผู้รอดชีวิตด้วยนะ โอเคเพราะนั้นเดี๋ยวทุกคนเบื่อ ไปดีกว่านะครับของมันไม่โคตรอันนั้นเลยวะอันนี้มันไม่ได้เสกมาเองนะเว้ยมันมาจาก save นะเว้ย save จากตัวที่แล้วอะ แล้วเราจะอัดต่อเลยนะผมเราจะแบ่งเป็น part นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาผู้รอดชีวิตก่อนนะครับ แล้วเราจะไปหาสร้างบ้านผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่บ้านผมน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง แต่เดี๋ยวเราจะไปหาผู้รอดชีวิตก่อนนะครับผมเพราะว่าผู้รอดชีวิตต้องการเรา คนทั้งคนโอ้ยมาตรงไหนวะ คนทั้งคนรอนานไม่ได้ อุ้ย ชิบหายละ ครั้งนี้ผมจะช่วยนะครับผมครั้งที่แล้วผมอันนั้นไง มันอันนั้นไง มาเดี๋ยวเราครั้งนี้เราจะช่วยกันนะครับ ไอ้เพื่อนแป๊บนึงเพื่อน เพื่อน มานี่ follow กู follow กู follow กู follow ผมมา follow ผมอู้ตีผีเด้งโอ้โคตรโหดโคตรโดดยิง อ่าซอมบี้โอ้โคตรโหดเลยเพื่อน โอ้โหโคตรโหดเลยเอียดเค บวกผีกับผู้รอดชีวิตว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้แก่โดนกู โอ้ยทีบไง โอเค โอเคที่ผีไงที่ผีที่ผีกระทืบผีคนกระทืบผี อุ้ย มาเพื่อรัก อัดเข้าตัวอัดเข้าตัวอุ้ยตะกี้ไม่สวยว่ะเฮ้ย น้องอุตส่าห์วิ่งมานะเนี่ยไม่ได้หรอ ไหนลองใหม่ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ เอ้ยดีแหละกูได้ละ กูได้คลิปปกแล้วจริงๆครั้งเนี้ย มึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมามึงขึ้นมาอุ้ย อุ้ยเพื่อนตายอุ้ยเพื่อนตายแก ไอ้แกฆ่าเพื่อนกูเออโดนเป็นไงล่ะโดน โดนโดน โดนออกมาเพื่อนออกมาออกมาเพื่อนออกมา อืม เอานี่ดีกว่า เมดบอลเมดบอล โดนกู โดนกู เออ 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 เออเออเออ เออเออ เออ ไม่ไหวแล้วโว้ย เออโดน พอพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว มึงตายแล้วทีเถอะ ไอ้ห่านี่มึงตายแล้วทีไปดีกว่าเพื่อนปะปะปะไปดีกว่าไปดีกว่า ใครที่กูยังไม่ได้คุยปะ คนนี้ปะที่ผมยังไม่ได้คุยอ่ะ คนนี้ปะวะ เฮ้ยอ๋อ follow มาเพื่อน follow มา อะไรล่ะคนนี้แหละคนนี้เหลืออาเฉินเหลืออาเฉินเฮ้ยไม่ใช่อาเฉินเฉินหลงไอสัตว์พูดผิด จะเป็นพี่ดูไว้เฉยเลย นะติด roleplay เยอะเกินไป เฮ้ยแต่ว่าแก๊งดูไว้แม่งเท่นะเว้ย อ่านี่แหละมาคันนี้แหละขึ้นมา เฮ้ย ไอ้ห่านี่แน่พูดเป็นเล่นหน้าเดินอีก ไปเร็วหนีเร็วเพื่อน เลแมน ไปดีกว่าไปดีกว่าเพื่อนไปดีกว่า ไปหาของกันดีกว่าเพื่อน อยู่แบบนี้อยู่ยากนะทุกคนเอ้ยเกือบไม่ได้มองทางเฮ้ยไม่ได้มองจอตะกี้ ไปไหนดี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  นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหโคตรเร็วอะโคตรเร็ว โคตรอุ่นแกงอะโคตรอุ่นแกง อ่า เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูแน่นอนนะครับ จี ที เอ Roleplay ครับ แอบนอกใจเฉยๆแอบนอกใจคนดู แต่ว่าแป๊บเดียวเองแหละไปหัดเล่นมาจะได้แบบ เล่นคล่องๆหน่อยแบบจีบสาวอย่างเงี้ย คือ จกปูน เดี๋ยวจะให้น้องพาทำคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บเดียว อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวผมจะหาสร้างบ้านเลยดีกว่าตรงไหนดีว่าบ้านเราวะ เนี่ยเนี่ยผมสนใจบ้านนี้เว้ยหลังนี้หลังนี้ผมสนใจหลังนี้เว้ย ไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะ ที่ผมสนใจหลังนี้เว้ยเนี่ย หลังไหนดีวะ หรือหลังไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง หาไปเรื่อยๆก่อนหาไปเรื่อยๆก่อน
Some shit.
ไหนวะอยู่ไหนวะ อ่ะหมดแล้วนะครับน่าจะหลังนั่นแหละเนี่ย ผมมองหลังนี้ไม่อยู่นะครับ part ที่แล้วเฮ้ยไม่ใช่ดิ ตอนก่อนจะเล่นอะ ผีวิ่ง ไหนวะนี่นี่สนใจบ้านนี้ นี่สนใจบ้านหลังนี้นี่เอ้ยนี่ ผมสนใจบ้านนี้จริงๆนะเว้ย คุณว่ามันมีซอมคุณว่ามันมีซอมบี้ไหม ต้องตรวจเว้ยต้องตรวจก่อนเว้ย กูบ้านยะบ้านคือใหญ่มากอะดูดิ เฮ้ยคือไม่มีซอมบี้นะนี่ เฮ้ยคือเอาเลยนะนี่ โอ้โหปิดแค่ทางเข้าบ้านพอได้บ้านแล้วด้วย โดน โดน เดี๋ยวเราต้องกดตัวไอนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย มันมาหากู
This is getting heavy real quick.
มึงมาทำไมเอ็กอุ้ยซอมบี้วิ่งมา กูเสียงดังเกินไปกูขอโทษเพื่อน ยิงขาล้ม ยิงยิง
Fuck Wad.
แตกไอ้ห่าลักไส้ มีศพซอมบี้อ่ะโอ้ ออกไปข้างนอกได้ไหมวะศพอ่ะ เอ้า มึงก็ตามแต่กูนอ เออตามเอ้ยมึงก็ยิงช่วยกูหน่อยดีเพื่อน เอา
Dumbass.
ใครวิ่งมาวะ
Lame ass.
เอ้ยหลบ เอาช่วยกูช่วยกูก่อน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  โอ้ยกูจะตายเพื่อนกูจะตาย
Fuck Wad. You wicked devil!
มึงอยู่ทำไมเนี่ยไอ้แก่ รู้ละกูรู้ละกูรู้ละ มึงมาเป็นกาดดีกว่ามา เออมึงเป็นกาดเพื่อน ไอ้นี่ก็เป็นกาดเหมือนกันเออเป็นกาดให้กูกูจะตาย กูจะอันนี้ อ่ะกูกินน้ำก่อนโอเค อันนี้อาหารนะครับ โอเคกาดกูตาย กูดูแล้วกาดกูไม่น่ารอดอ่ะกูดูแล้วน่ะ อันนี้เต็นท์อันนี้เต็นท์ เฮ้ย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  บ้านใหม่กูบ้านใหม่กู บ้านใหม่กู อันนี้แหละเป็นบ้านนะครับผมแต่ว่าขอหนีตัวขอตัวหนีก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆเพื่อนคือแบบมันมันเยอะเกินไป ดูดิกูแบบได้รัวๆเลยอะ ได้รัวๆเลยอ่ะดูดิโอ้โคตรเอาอ่ะเพื่อน นี่อะไรอ่ะ นี่บ้านใหม่ เอออ่ะมีให้กูยังทีนี้ อันนี้คราฟใช่ไหมอันนี้โตอันนี้พวกคราฟใช่ไหมครับ ไม่มีประตูให้ผมแล้วครับพี่ครับประตูไม่มีแล้วครับอันนี้คืออะไรครับ
Man, fuck you, sellout!
อ่า
Tap dancing sellout.
แป๊บนึงกูยังไม่รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยผีตามหลังกูไอ้หนู ไอ้หนุ่ม มึงเห็นเป้า เนี่ยกูยังทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยเพื่อนกูตาย เพื่อนกูตายหมดเลย โอ้โหจะมืดแล้วจะมืดแล้วเอาไงดีทุกคนจะมืดแล้วจะมืดแล้วเฮ้ยขอเอาไปหาอาหารเฮือกสุดท้ายก่อนแป๊บนึง ไปเอาอาหารก่อนไปเอาอาหารก่อนแล้วกลับมาที่นี่นะผมจำทางได้อยู่นะครับ เฮ้ยพวกเราชีวิตตายเดี๋ยว พวกเราชีวิตตาย พวกเราอุ้ยเดี๋ยว พวกเราชีวิตตายเอาไงดีวะเราจะไปหาบ้านอยู่ที่ไหนกันดีเนี่ยทุกคน หาบ้านอยู่มันหายากมากเลยนะเว้ย โอ้ดูดิรถยังโล่งอ่ะทุกคน รถมันโล่งเกินไปเปล่า รถอะไรอ่ะเอารถไมเคิลเหรอ เอาทำไมเล่นรถไมเคิลได้วะ แล้วกูโทรหาใครได้บ้างนี่ กูโทรหาใครไม่ได้เลยสรุปไอ้แก จะถึงแล้วจะถึงแล้วโว้ยร้านอาหารโว้ยตั้งแคมป์ที่ร้านอาหารดีกว่า เหนื่อยนะเนี่ย แต่เล่นซอมบี้แต่ละทีก็ยากเหมือนกันนะครับผม นี่ไง ไปเข้าไปเอาอาหารก่อนเอาอาหารก่อน เฮ้ยหมาหอนวะ เอาหมาหอนเกินไปเปล่า เนี่ยตอนประมาณ สามทุ่มนะฮะเดี๋ยวจะต่ออยู่นะแบ่งเป็น part ๆเอานะครับผมอุ้ยอาหารได้อยู่นะ เก็บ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 โอ้ยเก็บได้แค่ครั้งเดียวไอ้หาบ้า เฮ้ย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  ผมว่าผมจะตั้งแคมป์แถวนี้ป่ะ นี่นี่ นี่ไง ผมได้ที่แคมป์แล้วเว้ยทุกคน แป๊บนึง มึงก็จะ
Bullshit.
มึงก็จะฆ่าแต่กูน้อยห่า นี่ที่แคมป์ไง อย่างนี้เว้ย ซอมบี้มันขึ้นไม่ได้เว้ย นี่แบบนี้ นี่ แล้วก็ไปทางนี้เอา ปิด นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นบ้านแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ว้า ได้บ้านแล้ว อุ้ย ไอหาลากไส้ ไปสูงสูงไปสูงสูง ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับผม ปีศาจเยอะ ปีศาจอยู่เยอะ เราต้องไปสูงสูงก่อนนะครับ อ่ะ อ๋อ ขึ้นไปแล้ว โอ้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาก่อน ทุกคนขึ้นมาก่อน ขึ้นมากวน ขึ้นมากวน ดี นอนบนนี้แหละ กูวันนี้แหละ โอเค เราจะนอนบนนี้กันนะครับ เดี๋ยวอันอันดับแรกตั้งแคมป์ไฟก่อนนะฮะ เย้ ตั้งแคมป์ไฟ เย็ดเค อันนี้ water น้ำว่ะ โอ้โห กูไปตั้งนาน กูไม่ได้อะไรเลย เต็นท์ เต็นท์ มีไหม เอาหมดแล้วนะครับผม โอเค โอเค ถามว่าเราจะนอนไหมก็ไม่น่านอน กลางให้ดูว่าเนี่ยที่ดูเรา ก็นอนแหละ อ่ะ อ่ะ กดนอนไปเลย กดนอนไปทีนึง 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 ขอโทษ กดนอน อ้าว กูหลงกินน้ำอีกแล้ว ไม่เป็นไร อ่า อ่ะ กดนอนไปทีนึง กดนอนไปทีนึง โอเค กดนอนให้ดูทีนึง อ่า ใจเย็น ใจเย็น มืดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวมาต่อ part หน้ากันเลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย เจอกันครับผม เจอกัน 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 บ๊ายบาย